เล่นได้เลยลูกนี้ส่งกลับคืนไปที่เจ้าฟีโน่ เจ้าฟีโน่ส่งให้เจ้าบูตอนนี้เป็นการเซตบอลกันเกิดขึ้นของโรงเรียนวัดลุ่ม โรงเรียนวัดลุ่มค่อยๆเดินขยับบีบขึ้นมาแล้ววัชรอตัดได้ วัชวัชรอยังคงตัดได้อยู่ส่งบอลให้เพื่อนและเจ้าฟีโน่ของเราตัดได้ลูกนี้กระชากลากเดินขึ้นมา ยิงไหมลูกนี้โอ้โห แล้วก็ทำเป็นประตูได้ ด้วยการจบสกอร์ที่สวยงาม เริ่มเขี่ยตรงกลางครับลูกเริ่มเลยวัชรอไม่เป็นไรครับเอาใหม่ลูกโอ้โหลูกนี้โมโหแล้วเคลียร์เลยเตะขึ้นมาข้างหน้าประตูของเรารับได้ ส่งให้เจ้าพีโน่เจ้าพีโน่จับบอลความวิ่งเก้าสิบเก้าความโล่งสองร้อยห้าสิบแปด เจ้าพีโน่ได้บอลเจ้าพีโน่ยังไงส่งมาโอ้โหเกือบยังไม่ผ่าน และบอลยังคงที่โรงเรียนวัดลุ่มเจ้าบูส่งกลับคืนหลังยังคงเซตบอลกันอยู่ตอนนี้กองหน้าวัดลุ่มกำลังวิ่งหาช่องแล้ววิ่งหาช่องเจ้าพอสส่ง บอลอยู่ที่วัดลุ่มแล้วเจ้าเบสกองหน้าได้แล้วลูกนี้ ปล่อยรอดขาไปแต่ว่าประตูวัชรอยังคงได้บอล วัชรอทำท่าเหมือนจะเคลี้ยงไกล ส่งบอลใกล้ๆโอ้แล้วเคลียร์ขึ้นไปข้างหน้า เลย จบไม่ทัน วัดลุ่มเป็นคนได้เล่นลูกเซตข้างครับสีม่วง เล่นโดย สกโดนสกัดออกไปวัดลุ่มยังคงตั้งแต่เล่นขึ้นมายังนะครับโรงเรียนวัดลุ่มยังไม่รีบนะครับตอนนี้ยังเซตบอลกันอยู่ ยังเซตบอลยังหาทางกันอยู่ลูกนี้ ยังไง ยังเซตบอลแล้วเจาะเข้ากลางเจ้าเบสโอ้ยยังนะครับยังพลิกไม่ได้ยังพลิกไม่ได้ โรงเรียนวัชรอรับแน่นมากเลยตอนนี้ บอลอยู่ที่เจ้าบอสบอลอยู่ที่ตัวกั้นและโดนสกัดได้บอลอยู่ที่วัชรอวัชรอกำลังทำเกมบุก counter attack แล้วโดนสกัดได้ บอลอยู่ที่เจ้าบอสปัดกันไปแย่งกันไปแย่งกันมา ถึงหน้าประตูวัดลุ่มยังไงลูกนี้และเจ้าพอสขึ้นมาไม่สนใจแล้วเลี้ยงแล้ว บอลกลับมาตั้งเซตใหม่ที่โรงเรียนวัชรอและเอาอีกแล้วครับเตะออกไปอีกแล้วเคลียร์โอ้เดี๋ยวลูกส่งให้เพื่อนแล้วมองหาเพื่อนทำที่จะส่งไหม ค่อยๆกินแดนขึ้นมาเรื่อยๆโรงเรียนวัดลุ่ม ยังคงเซตบอลหาช่องว่างแล้วโอ้โหโรงเรียนวัชรอดักไปได้วัชรอจะได้บุกตั้งแล้วลูกนี้ส่งบอลเกิดกีฬานะครับลูกการแข่งขันฟุตซอล บอลอยู่ที่ โรงเรียนวัดลุ่มยังไง เราหลอกหลอกไปทีนึงบอลบอยโรงเรียนวัดลุ่มตั้งเตะมาแล้ว ตอนนี้กำลังเซตบอลกันอยู่มาขึ้นมาส่งบอลโอ้โหพลาดไปนิดเดียวเองวัชรจะได้บุกบ้างและส่งให้เพื่อนเอ้ยส่งแรงไปนิดให้เจ้าบูกองหลังของเรา ส่งให้ ส่งกันไปส่งกันมายังคงเซตบอลอยู่ และเกิดการไม่เข้าใจกันอีกแล้ว บอลมาที่สีเขียวครับสีเขียวสีเขียวตั้งบอลเนี้ยมองหาเพื่อนหาเจอไหมส่งไปพลิกไว้ได้เอาลูกนี้ไปเองไหม บอลลูกยังคงตัดบอลได้ ส่งบอลกลับคืนหลัง ค่อยๆเกมกันมาแล้วส่งลูกแล้วลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้แต่ก็สะดุดเท้าตัวเองเหมือนกัน วัดลุ่มยังคงตัดบอลได้ และวัดลุ่มปังออกไปโอ้โหลูกนี้มีแท็กติกที่ดีมากๆ ตอนนี้วัดลุ่มกำลังทำกำลังเตรียมทำเกมขึ้นมาใหม่นะครับลูกนี้ เซตกันไปเซตกันมากำลังหาช่องว่างแล้วบอลอยู่ที่ตัวกลางส่งไหมลูกนี้ ส่งโอ้โหแทงขึ้นหน้าและยิงเข้าที่เรียบร้อยเหมือนเดิม โรงเรียน วัดลุ่ม นำไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ อ่ะเริ่มเล่นเลยครับเริ่มเล่นเลยครับ วัชรเคลียร์ไปข้างหน้า ประตูเลยวัดลุ่มจับบอลได้และส่งคืนให้กองหลังเล่นกันสั้นๆตอนนี้กำลังเซตกันไปเซตกันมาแล้วโรงเรียนวัชรมีการเปลี่ยนประตูนะตอนนี้ เนื่องจากประตู ประตูคนเดิมของโรงเรียนวัชร เจ็บนะครับ ฮะ การแข่งขันในกีฬาทุกประเภทชนิดเลยนะครับ มีความ มีอะไรที่มากกว่าการแพ้การชนะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้าเสียหรือถ้าผิดพลาดไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ได้เราตั้งใหม่กลับมาดูที่เกมโรงเรียนวัชรโรงเรียนวัชรทำเกมขึ้นมาแล้วโอ้โหพลาดไปนิดเดียวอีกแล้วเกมลูกเกมจะเป็นอย่างไรตอนนี้วัดลุ่มกำลังต่อบอลกันขึ้นมาเหมือนเดิม วัดลุ่มยังคงขาเซตเหมือนเดิมครับขาเซตเพื่อหาช่องแล้วแทงขึ้นมาแต่วัชรตัดได้เลยไปบอลเทลอยู่ตรงกลาง บอลอยู่ที่วัชรวัชรเตะออกยังตั้งเกมเหมือนเดิมครับเกมยังคงอยู่ที่วัดลุ่มนะครับตอนนี้ แล้วตัดได้ไหมตัดได้ไหมยังไงลูกนี้บอลยังคงอยู่ที่วัดลุ่มวัดลุ่มส่งให้เพื่อน จับบอลผิด และส่งไปให้เพื่อนเล่นกันสั้นๆยังไงลูกนี้มองหาเพื่อนติด บอลยังอยู่ที่วัดลุ่มแล้ววัชรตัดได้บอลยังคงอยู่ที่วัดลุ่มสับไปสับมาแล้ววัชรก็ตัดได้เหมือนเดิม วัดลุ่มเป็นคนเล่นเส้นข้างนะครับลูกนี้ วัดลุ่มตั้งบอลมองหาเพื่อนยังไงส่งให้ใครดีและงัดครับโอ้โหลูกนี้มาทะลุเซนเลยครับงัดขึ้นนะครับ บอลอยู่ที่เบอร์ห้าเบอร์ห้าส่งให้เจ้าพิโน่ของเราพิโน่ลากเลี้ยงขึ้นมาแล้วหาช่องเจอไหมยังไม่เจอแล้วรอเพื่อนส่งขึ้นมายังไงลูกนี้ยิงไม่ยิง บอลเป็นลูกเตะมุม บอลบอล บอลยังคงอยู่ที่โรงเรียนวัดลุ่มนะครับมองหาเพื่อนแล้วตั้งเซตใหม่แล้วตัดได้ไหมโรงเรียนวัดชะลอยังไงโอ้สูตรหน้าตัววัดชะลอเตะผิดพลาดวัดลุ่มสกัดได้ ตอนนี้บอลยังคงโต้กันไปโต้กันมาอยู่นะครับ โรงเรียนวัดลุ่มจะเป็นคนได้เล่นแล้ววิ่งหาช่องว่างแล้วยังไงส่งให้เพื่อนตัดได้ไหมวัดชะลอตัดได้แล้วพุ่งเดี่ยวขึ้นไปแล้ว พุ่งเดี่ยวขึ้นไปยังไงลูกนี้หาช่องเลี้ยงและยิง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  ยิง ยังลูกนี้จะได้ยิงไหมลูกนี้จะได้ยิงไหมคงลง ยิง แล้วก็เข้าประตูไปเป็นที่เรียบร้อย โรงเรียนวัดชะลอตีไข่แตกตีตื้นขึ้นมาเป็น สองประตูต่อหนึ่ง อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับในตอนนี้ เหลือเวลาอีกประมาณหกนาทีตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตอนนี้โรงเรียนวัดลุ่มจะทำยังไงโรงเรียนวัดชะลอใจมาแล้วตอนนี้ อารุยังคงเซตบอลอยู่ แหมวัดลุ่มนี่ขาเซตบอลดีจริงๆเลยฮะมองหาเพื่อนและขยับแล้วลูกนี้พี่เจ้าโน่พลิกได้ไปเองไหมโดนวัดชะลอตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อย บอลลูกเป็นฝ่ายได้เล่นบอลและบอลหาเจ้าบูเจ้าบูยังไงลูกนี้หาช่องแต่จะยิงไกลแต่ส่งให้เจ้าเพื่อน เตะออกไปเป็นที่เรียบร้อยโยนไปข้างหน้าสุดแรงเกิดบอลอยู่ที่วัดชะลอวัดชะลอเลี้ยงขึ้นไปเลี้ยงขึ้นไป แต่โดนวัดลุ่มตัดออกไปได้นะครับ ตอนนี้วัดลุ่มกำลังตั้งเกมขึ้นมาใหม่อีกแล้วมีการขยายโซนกันเกิดขึ้นแต่ก็วัดชะลอก็ตัดเกมออกไปเป็นที่เรียบร้อย และวัดชะลอจะได้ได้เล่นลูกเส้นข้างนะครับตั้ง